ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนาเบนนะครับ ทำไปเรื่อยตกปลานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาตีปลาช่อนปลากระสูบข้างทางนะครับ spoil ก่อนนะครับวันนี้ผมนะครับไม่ค่อยได้ปลานะครับก็ จะพามานะครับดูบรรยากาศนะครับของวันนี้นะครับ ผลงานก็เรื่อยๆนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปเลยนะครับไป โอ้หมายประตูสวยมาก ไม่รู้มีเปล่าต้องลองดูก่อนนะครับ น้ำแรง อุ้ย พวกปลาเล็กว่ายตามมาเต็มเลยครับ ลำน้ำ บ้านลำน้ำอ่ะนี่ผมเคยมาตีปลาช่อนแล้วถ้าลงตรงไปถึงสุดนู่นได้เลย จะเจอสี่แยกใหญ่ใช่ไหมอืม ผมก็ว่าคุ้นๆ เหมือนเคยมาตีปลาช่อนเมื่อสองสามปีที่แล้ว ตรงแนวสาหร่ายอ่ะน่ามี พอทุกครั้งที่ได้ผมก็ได้แนวสาหร่ายนะพวกกระสูบอ่ะ แล้วก็เส้นทางไปบ้านโป่งเยอะ คลองอย่างนี้แหละเส้นไปบ้านโป่งโอ้โหอย่างเยอะกระสูบอ่ะ ลองเลาะดูก่อนดิ ลองดูก่อนก็ได้ อุ้ยผมก็ไม่ได้มาคลองนี้เป็นปีแล้วนะมาร์ค แต่มาเส้นเนี้ยกระสูบเยอะ พวกคลองอย่างเงี้ย หมายสวยต้องลงต้องระวังนะ เลื่อนตกน้ำนะ ประตูอย่างเงี้ยน่าลุ้น นี่ไง โฉบแล้วหนึ่ง โอ้ยลมเหี้ย ต้องตีเผื่อขนาดไหนวะเนี่ย นี่ไงหูใหญ่ด้วยนะมาร์ค แม่งหลุดว่ะ เบรกอ่อนไปปะวะ แม่งกัดปุ๊บ ไซส์ฝ่ามือเลย โอ้แม่งเอ้ย โอ้ยใหญ่ โอ้ยโฉบไม่โดนใหญ่เลย กี้โฉบไม่โดนครับมีไซส์ด้วย เอ้าสูบน้อย โอ้ กัดยังดุตัวแค่นี้ นี่ครับ กัดเอาข้างหน้า เดี๋ยวค่อยปลดก่อนครับ โอ้กัดแบบงงๆ ปลดแล้วก็ปล่อยๆไปครับมันเล็กไป ปล่อยใกล้ๆนะครับไป อืม หมายอย่างสวยครับ น่ามีตัวครับ อ่ะ โอ้ยหมายสวยจริงหมายสวย โอ้ยหลุด โอ้ย ผมโดนไปทีหนึ่งแม่งเอาไม่อยู่ เออตัวไม่ใหญ่ หลุดแม่งโดนตรงนี้แหละ น้ำแม่งเยอะไปหน่อย น้ำน้อยๆอีกหน่อยนะ แม่งเอ้ยไม่มีตัวเลย มีแต่ก็ไม่ได้ ก็คลองก็จะเป็นคลองยาวสองฝั่งนะครับ ที่ลอกนะครับ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คนก็มาเล่นกันเละแล้วแหละนะมาร์คนะครับ ส่งสายข่าวมาบอกนะครับ เดี๋ยวลองหาผลงานดูครับไป เดี๋ยวลุยพร้อมกันเลยครับ อ่ะนี่ครับคลองลอกก็ ลอกมาพักใหญ่ๆแล้วแหละ ลอกโอเคอยู่แต่พวกมาตีกันลืมแล้วแหละนะมาร์คบอก ตีจนไม่เหลือแล้วมั้ง ก็มา หาเก็บแบบเศษๆของเขานะ โอ้ ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดูทรงแล้วปลาจะเคี่ยวอยู่ครับ แต่ผมชอบนะทรงคลองที่แบบปลาเคี่ยวๆเนี่ยตกมันดี ว่ามันกินแต่ละทีบางทีมันกินตัวใหญ่ครับ อืม ไม่โดนวะ สองทีแล้ว เออ จะกัดยังไงของมึงเนี่ย กัดแบบ พุ่งมาสะกิดสะกิด ทีดิอ่ะ ก็ไม่นึกว่าจะเคี่ยวอะไรขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเคี่ยวหรือไม่มีใช่ แม่งโคตรเคี่ยวเลย มันต้องโดนสักทีแล้ววะ อืม ไซส์โอเคอยู่ครับ อืม พอได้พอได้ นี่ครับ ไซส์พอใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ไซส์แดดเดียว โอเค นี่ กำแน่นๆอยู่ครับ กดตากันครับเดี๋ยวตีต่อครับไป กระชากคามือเลยนะแม่ ปลาเขี้ยวมากครับ ผมจะ เคาะปลาซิวยางเลยนะครับ อาการแบบนี้นี่ขึ้นจีบอยู่ตรงนั้นพอดีเลย กูว่าข่ายแน่ๆเลยกูดูทรงแล้วเนี่ย ผมว่ากลางๆในตะข่ายทั้งนั้นเนี่ย ปลานอนกลางนะมาร์ค ปลานอนกลางปลาไม่ได้อยู่ข้าง ไอ้เคียนี่แม่งใส่ข่ายทิ้งไว้อีก จิบแต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ผมเห็นจิบแต่ละตัวนี่แบบ ข้อมือกำๆเลยอะ เนี่ยเมื่อกี้จิบข้างหน้าเนี่ย ใหญ่เลย แต่แม่งใส่ตะข่ายอยู่ตรงกลาง กัดปะนั่นไงนั่นไงนั่นไง มันอยู่นั่นน่ะตัวหนึ่ง นั่นแหละตัวนั้นแหละตัวที่ขึ้นจิบนั่นแหละ วิ่งเปล่า นั่นมันอยู่นั่นน่ะตัวหนึ่ง ขึ้นจิบเนี่ยตัวประมาณเดียวกันกับตัวเนี้ย ผมเห็นแล้วผมก็เลยทักนะมาก่อนนะ อยู่นั่นน่ะตัวหนึ่งสปินเนี่ยขอสนุกจะตาย ต้องเบสหรอก ดูดิปลาจิบกลางทั้งนั้นเลยนะมัก แหมกูมาเจอตอนเย็นหรอกนะมึง ถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่กลางวันนะมึง เดี๋ยวเราจะ ข้ามสะพานเหล็กนี้ไปนะครับ มันจะรั่วกูจะล่วงน้ำไหมวะเนี่ย ไปล่วงไว้ ปลาจีบกลางน้ำทั้งนั้นเลยนี่ เดี๋ยวผมจะนั่งเก็บงานนะ เคาะเลย นั่งเคาะยาวๆเลย สายใหญ่ไปหน่อย จริงๆนี่ สัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด นะกำลังดี นี่ผมใส่เป็น พี อี หนึ่งนะเนี่ย หนึ่งจุดสอง เฮียจิบบนเริ่มเลย ไม่รู้จะกัดปะนะแต่จิบอยู่ริมตรงนี้เลย จิบสวยด้วย อ่ะลองยกดู เนี่ยเห็นไหม อันนี้ไซส์เล็ก ไอ้จิบเมื่อกี้ตัวใหญ่นะไม่ใช่นี่นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเป็นตัวเล็กทั้งนั้น แต่จิบเมื่อกี้ตัวใหญ่ที่ขึ้นจิบอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้ก่อนละกัน อ่ะ ได้ตัวเล็กมาทั้งนั้น อืม ไซส์เล็ก โอ้ยไซส์เท่านี้ กูละ กระจึงหนึ่ง นี่ จะบ้าตายจริงๆเล็กไปครับปล่อยไป แต่ขึ้นจิบตรงนี้เยอะ ดูดิ ดูดิ ดูดูดูจิบดิ ไซโลเลยเนี่ยดูดิ เห็นตัวเลยเนี่ย เนี่ยขึ้นจิบไซโลเลยเนี่ย อ่ะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บเดี๋ยวปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวลากลับบ้านกันก่อนแล้วนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ไม่แห้วนะแต่ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ยากมากนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ถือว่าวันนี้ก็เป็นคลิปที่ต้องบอกว่าเป็นคลิปบรรยากาศนะครับก็ปลาไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลากลับบ้านกันก่อนนะครับ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ